สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางนะครับมาหาปู่ สี่สิบ นะพี่น้อง บ่าวเฒ่านำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ที่เพิ่นฝากดวงฝากซื้อ นะครับไล่ซื้อมาเปิดดวงน้ำปูนะพี่น้อง มื้อนี้เดินทางมาแล้วนะครับผมก่อนวันที่ สิบหก นะครับก่อนมืออื่นพี่น้องก่อนวันหวยออกนะครับท่านผู้ชม เอาจะพามารับชมมาฟังน้ำกันนะครับผมชุดบนนะครับปู่จะเน้น จะให้ตัวใดนะครับงวดที่ผ่านมาหกหนึ่งมาหนึ่งหกนะพี่น้องเนาะเดินทางมาหอดมาถึงแล้ว นะครับเห็นญาติโยมกำลังมาเปิดดวงอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะได้เตรียม รายชื่อนะครับผมจะได้ให้ปูเปิดดวงให้น้ำเลย นะครับ มาให้ปูย่ำให้ก่อนวันออก นะครับ มาฟังน้ำกันนะครับผมพุ่นนะโอ้นะครับ พอสักเหล็กนอนมานอนนะครับผม บ่ท่านได้บอกพ่อ โอ้ยผมคือบ่มีบุญปากพ่อ คิดอยากอยู่เด้พ่อ
เอ้ายัง
อืม
ยังอยู่ถ้วยอยู่สามตัว
ใครบ่พ่อ
บ่บ่บ่ใครมีแต่เถิกไหม
โอ้ ไม่แต่อึ้งเถอะ
พอหัดมามันก็บ่กิน
โอ้
มันว่ามันได้กินดู
บ่ บ่ได้กินดู อืม
บ่ได้เพราะว่าบ่ได้ต้องน้ำมู
พ่อกับพ่อต้องบ่พ่อ
บ่อยบ่
มือ มือว่านมือว่านยังหลาย มือว่านบ่มีคนหลาย
อืม
สองสามมื้อแล้วบ่กล้าเลย
อืม เอาเดี๋ยวผมเอาไล่ซื้อให้ปูเปิดดวงให้ก่อน
แม่
นะครับผม
แม่น้อยบ่ห่อเอาว่าน
<laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวเตรียมไล่ซื้อนะครับผม ให้ปูเปิดดวงให้พอดี นะครับ
มาเด้อแม่ครัวเปิดแล้วได้เดียว
เอาแม่ครัวเปิดแล้ว
ค่ะ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีก่อนมือโชคมือหมานนะแม่ครัว
อ่าสวัสดีค่ะ แมนแมน
<laughs> จะมา เอฟ ซี เพิ่นว่าล่ะให้มาเปิดให้ก่อน
ว่า เออมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี กับแม่ครัวกับเปิดคือกันเด้
อ่าเพราะว่า เดี๋ยวพอท่านวันที่สิบหกเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
แมนแม่ครัวกับเปิดคือกัน
ครับผมเอาเดี๋ยวผมเตรียมก่อนครับ
เออ อ่าอ่าพอดีได้อ่ะปวด
ครับ เอาครับท่านผู้ชม รายชื่อนะครับนี่ครับบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆนะครับ มาให้ปูเปิดดวงให้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
เก้าล่าง
นะครับเห็นสู่ขู่สู่คนอยู่ครับผมนะครับ
เก้าห้าเก้า กันกันเขาจับ
นี่ครับผม
เขาจับไปจับมาทั้งบนทั้งล่าง
เอานี่เนาะพี่น้องเนาะ ไอ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นรายชื่อเพิ่น นะครับผม
ก็จะเอาเห็นรถก็จะป้าไปเอานั่นได้
ครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าท่านผู้ชมนะครับนำลายซื้อมาให้ปู เปิดดวงให้แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ของ เอฟ ซี แม่หมูนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม
พรเจริญพร
ปู
ส่งเป็นแต่หลายตัวแท้ติ
ครับผม <laughs> เอาชุดบนนะครับชุดบนชุดล่างปูให้แล้วนะปูเนาะ
บ่หลายตัว แม่นสุดล่างเอาให้แล้ว
ครับผม ครับ
สุดล่างเขาก็เน้น เขาฟันไปที่หกตัวเดียว
หกตัวเดียวติปู
แม่น
ครับผม
มาจับใส่หนึ่งสามเจ็ดนี่ละ
ครับ
ถ้าได้ออกตัวนี้ดอกที่อยู่ในนี้
ครับปู จะบ่มาตัวร่องบ่ปู
บ่ถ้าได้ออกจากเทีย
ท่านออกจากเทียนมาครับผม
แต่ว่าอันนี้มันจะมี ตัวนี้มันจะมี สามห้าเก้าไหม
ครับผม
ตัวนี้
อืม
สามห้าเก้า
ครับ
มันผสมกันได้สามเขาเลยมาฟันที่หกสามนะ
มาชนกันที่สาม
แมน
ครับปู
อันนี้บน
ปล่อยชุดล่างละฝันดีบ่ปู
ก็ธรรมดา
บ่ฝันนี่บ่ปูงวดนี่
ฟันกับฟันไปแบบ บ่ บ่เป็นเลขเป็นเบอร์นะ
ฝันจังไดล่ะปูคือว่าฝันบ่เป็นเลขเป็นเบอร์
มันฝันไปเห็นก็เจ้า แบบจังไดล่ะก็เจ้าทำบุญทำทานอย่างแปลงสิไหม
ครับผมโอ
อืม
ก็หลาย้
ค่ะ
เป็นบุญเป็นงานจังสิล่ะ
บ่แม่นเพิ่น ครับ
มันจะเข้าอีกแล้วบ่ค่ะปู่
ครับ
บ่แน่
ว่ามันจะได้เฮ็ด
<laughs>
เออ
บุญเฮ็ดทานอีกแล้วบ่ค่ะปู่
ส่วนบน บนนี่ตัวตัวสุดเต็มมัน
แมน ครับ
มันจะเป็นงวดที่เจ็ดสิบแล้วด้านนี้นะ
ครับปู
ตัวนี้งวดที่เจ็ดสิบตัวนี้งวดที่เจ็ดสิบสี่ตัวมาตัวเด่นสี่ตัวไหม
ครับ
เฮา
โอ้
มันบ่ซ้อนกันเฮาจับคู่กันออกจังซี่ไหม
ครับผม
งวดที่เจ็ดสิบจะเป็นสี่สี่สิบหกสิบหกชุด
ครับ
กลับด้วยนะ
ครับ
เฮาเลยมาเน้นที่ สองกับสามหลักสิบมันไหม
ครับ
นี่ละ สองกับสาม สองมันจะมาแห้งกับหมู่ กันเฮาเด่นนี่เรียนสิเด่นตัวมีเลขมีแปดจังซี่ไหม
ครับปู
แต่ว่าเฮาบ่อันนั้นเฮาสิเด่นแต่แค่ประมาณสามตัว คันแม่นเฮาเด่นสุดๆก็คือดังหกเจ็ดแปดจังซี่ไหม
ครับ
แต่มาเด่นอยู่เลาะจังซี่
อืม
คันเฮ็ดแบบหนึ่ง ตัวนี้ตั้งหากเนี่ยวิเคราะห์ตั้งหากเนี่ยอันนี้เฮาวิเคราะห์ตามสูตร
ครับ
หกชุดตรงบ่ต้องกลับตัวนี้
อืม
หกชุดตรงๆบน เฮาเน้นใส่หลักหน่วยหลักสิบมันแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่ เฮาวิเคราะห์ย้อนหลังเจ็ดสิบงวดนึกสิไหม
ครับ
วิเคราะห์ย้อนหลังเจ็ดสิบงวดงวดก่อนเฮาก็วิเคราะห์ได้ หกหนึ่งหนึ่งหกนึกสิไหม
ครับปู
หกหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าเก้าหกนึกสิไหม
ครับ
นี่เฮามาวิเคราะห์ในในประมาณหกสิบหกสิบงวดนึกสิไหม นี่มันก็เด่นหกเด่นหกเด่นหกแล้วก็เด่นหกที่สูตรสามสูตรที่หนึ่งสูตรที่สาม เด่นที่หนึ่งกับเก้านึกสิไหม
ครับ
นี่ละเขาเลยมาหกหนึ่งหกเก้าเองสิไหมนี่ เขาวิเคราะห์แบบ เรียบๆง่ายๆ
ครับปู
อันนี้ของงวดก่อน งวดนี้ก็วิเคราะห์แบบนี้บ้าง มันมาลักษณะเดียวกัน
ครับ
นี่ ในหกสิบของงวดขึ้นนี่ อันนี้ก็เด่นหกอีกแล้วเนี่ยเด่นหกเด่นหกเด่นหกที่สุดที่สามอีก หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งเห็นบ่เขาก็หกศูนย์หกหนึ่งสิไหม
ครับ ครับ
นี่ที่มาของตัวนี้
ที่มาของหกศูนย์หกหนึ่ง
แมน
ครับผม
กลับด้วย
เอาชุดบนนี่บ่มีวงบ่มีวงให้บ่ปู
นี่เน้นเน้นตัวนี้แหละเน้นตัวเขาวิเคราะห์
เน้นตัวหกศูนย์หกหนึ่ง
แมน
อ๋อท่านผู้ชมตัวเน้น
เขาวิเคราะห์ตัวนี้เลย
ครับ
ว่าว่าเฒ่าฮู้บ่ว่าชนกับของแม่ชนกับของแม่ครัวเด้อหกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่งบ่แม่นครัว
นี่มันจะเป็นจังซี่
จะมาตัวเก่าอีกบ่ครับ
หลักสิบของแม่ครัวมาเจ็ดกับหกเก่าเด้อ
โอ
นี่
้
เขาวิเคราะห์หกสิบงวดขึ้นนะสิ
เอาปู
งวดก่อนมันมีจังซี่เขาเลยมาฟันที่หนึ่งหกเด้
ครับ มันจะมาหกหนึ่งอีกบ่ครับหนึ่งหกอีกบ่บ่แน่
มอแน่ นี่มันมาลักษณะเดียวกันงวดก่อนก็
อืม
สูตรที่หกมีหก
ครับ
สูตรที่ห้าเด่นห้าสูตรที่สี่เด่นสี่สูตรที่สามเด่น โอ้เด่นหกทั้งสามทั้งสี่สูตรคือเก่ามันบ่
ครับผม
นี่
ค่ะ
นี่
อืม
งวดนี้คือกันนี่เด่นหกเด่นหก เด่นหกแล้วก็เด่นหกที่สามสูตรที่สามคือเก่าเขาเลยเอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนี่ส้นกันมันส้นกันที่หนึ่งกับเก้ามาตัวนี่นี่
ครับ ครับผม
เขาจับกับหกหนึ่งหกเก้านี่มันจะได้สี่สี่สูตรตรงๆ
อื ม ครับ
สองสูตรตัวกลับพร้อมงวดนี้ให้กัน มันก็จะเป็นหกศูนย์หกหนึ่งสิไหมนี่
ครับปู
สี่สูตรคือกัน
อืม
แปลว่าหกสิบกว่างวดละนี่เขาวิเคราะห์ได้แค่นี้
ครับ อืม
งวดก่อนได้แค่นี้แต่ว่าเขาเอาหลักสิบมาฟันงวดนี้หลักสิบมันบ่ตรงกัน
ครับ
บ่เป็นหยัง มันได้แค่สองคู่
ครับ
นี่คือตัวนี้
ตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม
แมน
หกศูนย์หกหนึ่งชุดบน เห็นไหมครับลักปวดนี่ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด สองสามสี่หกปักหลักบปูนี่
ไป
นี่ครับหลักสองกับหลักหลักสองเป็นหลักสิบปปู
อันนี้ อันนี้ตรงๆเลย
ตรงตรง
มาตรงๆคู่งวดคือกันเลย
แสดงว่าสองสามสี่หกนี่อยู่หลักสิบ
แม่นมาทุกงวดคือกันแต่ว่าบ่ได้หลุดแต่ว่ามันบ่เข้ากับตัวนี้ซื่อ
ครับ อืม
งวดก่อนมันเป็น มันเป็นชนกันอยู่
ครับ
งวดก่อนเฮาว่างแค่ห้าคู่
ครับ
แม่นบ่
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนี่มาหน่วยติปู เพราะว่าเห็นปูจับสองกับสามเป็นหลักสิบศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนี่ปูจับอยู่หลักหน่วย หรือจังไหนปู
หลักสิบมันจะเป็นจังซี่
ครับ
ถ้าเฮาเอาห้าสิบเก้างวดนี่
ครับ
นี่หลักสิบ
อืม
มันจะมีสองกับสามนี่
สองสาม ครับผม
ตอนมันเด่นที่หนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์
นี่คือตัวนี้ตรงๆ
ครับผม
ตัวนี้กลับด้วยนี่
โอ้
มันมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
หกศูนย์หกหนึ่งนี่กลับตัวด้วยท่านผู้ชมหกศูนย์หกหนึ่งกลับตัวด้วย
แมน นี่ตัวนี้
แต่ว่าหลักสองกับหลักสามนี่สองศูนย์สองหนึ่งสองเจ็ดสองแปดสามศูนย์สามหนึ่งนี้ตรง
ระหว่างตัวนี้ว่าได้ได้หลุด
ๆ ครับ
กับตัวนี้ว่าได้ได้หลุดมันคือว่าเข้ากัน
อ่า คือบ่ตรงกันเนาะปู
นั่นแหละ
อืม
งวดก่อนตรงกันเด้
เออ
นี่งวดก่อนมันมาเข้ามาวิเคราะห์ลงมามา
ครับ
วิเคราะห์ลงมาแล้วมันจะมีหนึ่งหกหกหนึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าเก้าหกอยู่
อืม ครับผม
มันก็เข้ากันอยู่นี่ จังได้ก็ตามเฮาเฮ็ดตามทำลายมัน
นะครับท่านผู้ชม
เอาไปเดินต่ออีก
ต่อหกศูนย์หกหนึ่งนี่ปูว่ากลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวที่เด่นตัวที่เน้นนะครับชุดบนเป็นตัวที่เน้นนะครับผม
หลักสิบมันจะเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า
ครับ
นี่ตัวนี้
อืม
งวดที่ห้าสิบเก้า
สองกับสามนี่บ่ปู
แมนสองกับสามเนี่ย
ครับ
ตัวนี้
สองกับสามหลักสิบเด้อพี่น้องปูว่างวดที่ห้าสิบเก้า นะครับ
แมน มันเฮาแล้วมาเคลียร์ใส่ตัวนี้ตัวนี้งวดที่เจ็ดสิบแล้วเนี่ย
ครับผม
นี่มันกลับไปก็มาเส้นนี่ เจ็ดสิบงวดที่เจ็ดสิบ
อืม ครับปู
ยังว่าได้หลุดเขาเลยเอาหลักสิบงวดที่ห้าสิบเก้ามามามันนั่นออก
ครับ
มันจะได้อยู่หกคู่หกชุดตรงๆมันเขาเลยไม่วิเคราะห์
ครับผม
ตัวนี้
อืม
แบบง่ายๆเนี่ยมันจะได้ ศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งสินะ
ครับ
ออกตัวเก้าก็ได้
ศูนย์อ่าพี่น้อง
ค่ะปู่
นะครับออกตัวเก่าได้แต่ว่าเบาเถาว่าถ้าโตเก่านี่เบาเถาจะบ่มักนี่พี่น้องถ้ามักในชุดนี้ของปูก็มักสองเจ็ดสองแปดสามศูนย์เป็นใช่ไหมครับสองศูนย์
แต่ ส่วนล่างนี่ เขาเน้นแค่สามคู่นี่ตัวนี้
ครับ
คันเขาเอาเอาจริงๆจังๆเนี่ยตัวนี้หลักสิบมัน
ครับ
นี่หลักสิบมัน จะเป็นงวดที่ห้าสิบสองห้า
ครับ
แปด เอาเนื้อฟันที่หกคือตัวนี้หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ในเก้าสุดตรงๆนี่ มันจะเป็นงวดที่สี่สิบห้า
ครับปูอืม
เดินดีอยู่เด้
อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปูย้ำให้แล้ว
ถือว่าเดินดี
ก่อนวันออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ชุดล่างปูกระเด็นหกครับผม หกหนึ่ง หกสามหกเจ็ด ชุดล่างนี่ตรงๆเลยนะปูเนาะ
แมน
หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
สุดล่างก็บ่ตรงเฮาบ่ปักหลัก
บ่ได้ปักหลัก
แมน
อ่าปูว่ากลับตัวด้วย
เพราะว่าเฮา คันเฮาเฮ็ดแบบตรงๆมันก็ตรงๆอยู่แต่ว่ามัน
ครับผม บ่ได้ปักหลักติปู
บ่ปักหลักแต่ว่ามันได้ออกตัวกลับดอก
อ่า
ค่ะปู่
นะครับปูวงให้หกสามพี่น้องหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่ยังหาได้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อเลขปูบ่ตรงเลขดังบ่ตรงเลขกระแส
แม่น
อ่า
อ่าบ่ตรง
ไม่เหมือนใครเห็นเบาเถาเห็นแล้วบ่เหมือนไผ
บ่ตรงหนึ่งเก้าพร้อม
<laughs> บ่นี่ปูหกหนึ่งมันได้กลับเป็นเก่าดิปูเป็นหนึ่งเก่าดิ
มีมีแต่แม่หมูเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ่า ตัวเดียวกัน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันว่าโอ้ย
ครับผม ตัวร่องปูคือหกหากับหกเก้า
แข่งจับไปหลายตัวติ
พี่น้องปูวงไหล่างหกสามเม็ดเดียวกับตัวน้ำพี่น้องเด้อหกสามสามหกชุดบนนี่ครับผมสองกับสามหลักสิบพี่น้องศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งสองเจ็ดสองแปดสามศูนย์สามหนึ่งนะครับหลักสองกับหลักสามนี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดไว้มันบ่เวลาแต่ตะแคบออก
หกศูนย์ ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับชุดที่ปูเน้นให้ชุดบนสองคู่นี่กลับตัวด้วยนะพี่น้อง ให้โชคให้มานเปิดดวงและให้มีโชคมีชัยด้วยพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวยธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง นะครับให้มีโชคนำปูอีกนะครับงวดที่ผ่านมาหกหนึ่งมาหนึ่งหก นะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม
เฮงๆปังๆ
สาธุครับผม
สาธุค่ะปู่ขอให้ได้โชคนำ